สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณยายไปได้ปลาดุกมาจากห้าง ปลาดุกนิวซีแลนด์ดูเหมือนปลากดบ้านเราเลยค่ะ เนี่ยปลาดุกเขาว่าปลาดุกนิวซีแลนด์เนาะ คุณยายก็ไม่รู้ ก็เลยว่า เอา เอามา จะเอามาหั่นบ้าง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 เสร็จแล้วก็จะเอาไปทอดให้มันกรอบแล้วค่อยเอามาทำ ผัดใส่ขิง แต่ดูเนื้อเขา แบบเนื้อนิ่มมากเลยอะ่ะ เหมือนปลากด เนี่ยพุงใหญ่ๆ เนี่ยเหมือนปลากด หัวก็หัวสั้นๆ แล้วเรามาดูกันเลยค่ะ คุณยายจะมาตัด บ้างบ้างเสร็จแล้วคุณยายจะเอาไปทอดให้มันกรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ดูค่ะ คุณยายบ้องบ้อง เป็นท่อนเป็นท่อน ไข่ปลานี่เหมือนไข่ปลาเนื้ออ่อนเลย เหมือนปลาเนื้ออ่อน เนื้อนิ่ม ปลาดุกเหมือนปลาดุกอุยแหละ แต่ว่า โอ้โห ดูไข่เขาสิ สวยมากเลย ไข่ ไข่เยอะเลย คุณยายซื้อมาสี่ตัว เห็นมันถูกดี นะ คุณยายตัดเป็นท่อนเป็นท่อนอย่างนี้แล้วก็จะเอาไปทอด ทอดให้เขากรอบ ไม่กล้าแกงค่ะ มันรู้สึกแบบคาวเหมือน ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย คุณยายล้างเกลือ3 ครั้ง แล้วก็ น้ำส้มสายชูอีก คุณยายล้างเข้าไป ให้เขาหาย เขาลื่นลื่นอ่ะ เขาลื่นเหมือนปลาดุกบ้านเราปลาดุกอุยนี่แหละ ดูสิไข่ น่าอร่อยนะทอดกรอบๆ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนคุณยายทอดเสร็จนะคะ